แข็งจังเลย อรุณสวัสดิ์นะ เจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าแตะโดนแผลของเจ้าหรือเปล่า
เปล่าหรอกนะ
เป็นสิเป็น ใครจะกล้าพูดแทนได้ล่ะเนี่ย ทำไมหน้าถึงได้ซีดขนาดนั้นล่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร จริง ๆ นะ
ข้าขอดูหน่อย รักเจ้ามาก รักเจ้ามากเลยล่ะ นี่มัน เจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรแล้ว เคอร์ทิสน่าจะไปทำอาหารให้กับซิงซิงแล้ว
ขอบคุณนะ บ้าเอ้ย นี่ฉันกำลังมองอะไรอยู่เนี่ย อรุณสวัสดิ์นะ อันอัน เด็กๆ พวกเด็กๆเข้ากับเจ้าได้ดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
อาจจะเป็นเพราะสายสัมพันธ์ละมั้ง
ทำตัวดีๆนะ เด็กๆ อย่าสร้างปัญหา ยังจำมัวได้หรือเปล่า ไม่เคยเห็นพวกเจ้าติดกับพ่อของเจ้าแบบนี้มาก่อนเลย กลิ่นนกย่างและ นกย่างนกย่าง ยอดไปเลยนะ น่าเหลือเชื่อมากเลยที่พวกเด็กๆรักมัวขนาดนี้ คาทิส เมื่อเทียบกับลูกงูแล้ว เคอร์ทิสดูชอบลูกเสือดาวมากกว่านะ
เสี่ยวปายล้างได้หรือยัง
กลิ่นอาหารเช้า ดูน่าอร่อยจังเลยนะ
ช่วงนี้อากาศแจ่มใสมาก อยากออกไปเล่นข้างนอกไหม
จริงเหรอ ฝนตกทุกวัน เห็ดแทบจะงอกบนตัวข้าอยู่แล้ว ดีจังเลยนะ